ที่ทางโหนกระแส ส่งไปตรวจ 3 รายการคุณผู้ชมจ๋าได้มาตรฐานที่เราบอกเพียง 1 รายการ ก็คือชิ้นส่วนนะฮะที่เป็นเครื่องประดับที่มีทองคำทั้งหมด 99.83% สำหรับทองรูปพรรณนะคะคือทอง 96.5% ที่เราใส่เนี่ย รูปพรรณที่เราสร้อยซื้อสร้อยคอสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าทองที่เราซื้อตามร้านเนี่ยนะฮะต้องมีมาตรฐานอย่างที่เราบอกค่ะว่า 96.5% เนื่องจากอะไรเนื่องจากเวลาเราขึ้นรูปขึ้นอะไรแล้วแต่มันจะไม่อ่อนปวกเปียก
อืม
เพราะทอง 99.99 เนี่ยมันจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ถูกต้องไหม
อืม
ซึ่งอันนั้นน่ะเวลาที่เราตีเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นรูปอะไรเนี่ยมันจะขึ้นรูปไม่ได้
ถามอย่างนี้ได้ไหม
มันถึงมีทองรูปพรรณและทองแท่ง
แท่งค่ะ
เดี๋ยวขอส่ง
อธิบายให้ฟังง่ายๆเลยคุณผู้ชมจ๋า
เดี๋ยวขอส่งค่าให้พี่แพทนะคะ
และชาร์ต
อ๋อนี่ไง 8K
ที่อยู่ตามหน้ารายการของเราเนี่ยให้ดูเลยสมมุติเวลาแม่ค้าเขาขายทองก็คือวันนี้มีสร้อยทอง 8K
ใช่
ก็คือทอง 33.3% วันนี้ทางร้านมีทอง 9K ก็คือทอง 37.5% ทอง 18K ที่เราได้เรียนรู้ทั่วไปเลยเวลาขายมีเปอร์เซ็นต์ไหมมีค่ะ มีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ 75% และทอง 23K ที่เวลาเขาปั๊มอ่ะปั๊มในหัวตะขอ 23K คือถูกฟังนะฮะ 96.5% คือทองมาตรฐานนะคะ
อันเนี้ยทั่วไปที่เราใส่กัน
ที่เราใช้กันอยู่ค่ะ
แต่ทอง 24K นี่เขาปั๊มที่หัวตะขอหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าที่เราไปซื้อที่ไปขึ้นรูปต่างๆนี่คือทอง 99.99% ถ้าร้านค้ากล่าวอ้างในแบบนี้ แล้วตรงตามนี้คือขายได้
ก็คือ
แต่ถ้าเกิดร้านบอกสมมุตินี่คุณแพทคุณแอฟมาซื้อทองร้านเราสิ 24K 99.99 แล้วไปตรวจปุ๊บ กลายเป็นทอง 75% กลายเป็นทอง
อันนี้ไม่ได้
37% กลายเป็นทอง 33.3% นั่นคือไม่ถูกต้องนะ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
แต่ทองที่เราใส่กันเนี่ยส่วนใหญ่มันคือ96มันไม่มีทางจะเป็น99อยู่แล้วเพราะว่ามันขึ้นรูป
.5 ไม่ได
ไม่ได้อืม
้ ง่ายๆเลยคือถ้าทอง 99.99 จะเป็นทองคำบริสุทธิ์เวลาให้เราตีเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นอะไรมันไม่ได้มันอ่อนปวกเปียกพูดง่ายๆเลยเขาเลยต้องมีการใช้ทอง
ทองคำแท่ง
96.5 เพื่อขึ้นเป็นทองรูปพรรณตีโป่งบาทหนึ่งตีโป่งมัน 5 บาทอย่างเงี้ย
อืม
ทำได้ แต่จากกรณีนี้เขาก็ส่งไปตรวจ 3 รายการผ่านเพียง 1 รายการ ทองในประเทศไทยมีความนิยมเป็นทองคำแท่งและเครื่องประดับเส้นสร้อยทอง ข้อมือแหวนจี้ทอง แหวนทองเป็นต้น ส่วนเกณฑ์มาตรฐานความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณหลังหลอมละลายนะคะ โดยกำหนดให้ทองรูปพรรณมีน้ำหนักตั้งแต่ 10 กรัมขึ้นไป โดยปริมาณความบริสุทธิ์หลอมรวมแล้วต้องไม่ต่ำกว่าฟังไว้ 93.5% และทองคำรูปพรรณที่มีน้ำหนักต่ำกว่า 10 กรัม ต้องมีปริมาณความบริสุทธิ์หลังหลอมละลายไม่ต่ำกว่า 92.5%
อันนี้คือต่ำกว่า 10 กรัม ก็คือ ต้อง 92.5 เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะรูปพรรณนะ
แต่ตอนนี้เห็นพี่หนุ่มเขาก็ถามเรื่องเนี่ยซองแดง แล้วก็มีเรื่องออมทอง
อืม
ซึ่งออมทองเนี่ยแพทก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนพี่บุ๊ค
ออมทองหมายความว่าเวลาที่เราออมทองตามร้านทองทั่วไปคือสมมติว่าเราอยากซื้อทองในมูลค่า 20,000 บาท แต่เราออมกับเขาวันละ 20 บาท 200 บาท จนกว่าจะครบ 20,000 แล้วไปเอาทองนี่คือการออมทอง เธอเข้าใจปะสมมุติว่าฉันอยากได้สร้อยเนี้ยสร้อยในราคาหนักสมมุติ 10 บาท 10 บาทตอนนี้ 40,000 กว่า 10 บาทก็ 400,000 กว่า พี่ก็ต้องออมทองไปอันนี้คือตามหลักที่ออมนะก็คือสมมุติว่าฝากเงินเข้ากับร้านทอง
แล้วยังไงอ่ะ
จนกว่าจะครบจำนวนเราถึงจะได้ทองกลับมา
เขาทำบัญชีไว้ให้เหรอ
แล้วมันมีเรื่องของดอกเบี้ยไหม
เขาทำบัญชีไว้ให้เหรอคะยังไง
ดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเราจะหักเท่าไหร่ แต่ละร้านไม่เหมือนกันอันนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าชัดเจนร้านกับแต่ละร้านเนี่ยเขาวางแผนยังไงเราก็ไม่กล้าบอกแต่ว่าหลักๆเวลาเราออมทองอ่ะเขาจะมีเกณฑ์การออมคือสมมุติทองมันบาทละ 40,000 ตอนนี้ใช่ป่ะอ่ะเขาจะคิดเท่าไหร่ล่ะบาทละออมเธอออมไม่ได้ซื้อสดใช่ไหม 45,000 ไหม
อืมอ่า
อันนี้เป็นข้อตกลงอันนี้ ยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่าง
แต่ว่ายังไงจะได้ล็อกราคาทองนะวันนั้นเหรอ
คือสมมุติว่าพี่แอฟปกติราคาทองวันนี้ 40,000 ใช่ไหมฮะแต่พี่แอฟอยากได้วันนี้อยากออมทองกับหนูหนูคิดเลย
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
47,000
เอาไหม
เอาปะคะแต่ว่าไม่ต้องซื้อสดไงผ่อนไง
แล้วสมมติต่อให้วันที่สมมติว่าต่อให้สมมติวันผ่อนไปสมมตินะผ่อนไป2
ก็คือดอกนั่นแหละ
เดือนเดือนที่สองราคามันลงอ่ะ
เราก็ยังจะ 47,000 อยู่ก็คือเราตั้งเป้าไว้ 47,000 ไว้แล้ว
ใช่พี่แอฟ
ราคาดีลถูกต้อง
เป็นแบบนั้น
เหมือนสมมติว่าเวลาที่เราไปซื้อทองเนี่ยถ้าเกิดเราเอากำเงินสดๆไปซื้อมันจะมีขึ้นมีลง
อืม
วันหนึ่งมันผันผวนหลายรอบเราก็ไปนั่งรออุ้ย 39,000 ซื้อเลย 41,000 ซื้อเลย 40,000 ซื้อเลยแต่ออมทองมันหมายความว่าวันนี้เราตกลงกันแล้วว่า
วันนี้ราคาวันนี้
คุณจะซื้อ 47,000 บาท คุณก็ผ่อนให้ครบ 47,000 บาทแล้วค่อยมาเอาทองไป แต่ว่าในระหว่างทางก็ต้องดูด้วยนะว่าเราออมว่าเรามีเงินจ่ายทุกวันหรือเปล่า แล้วก็ข้อตกลงก็ไม่เหมือนกันแต่ละร้านเพราะว่าถ้าวันนี้ฉันไม่จ่าย
ระยะเวลา
ถ้าพรุ่งนี้ฉันไปทบเป็นคนพรุ่งนี้ฉันจะเสียดอกเสียดวงไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าร้านแต่ละร้านเขาจะคิดยังไง
แต่มันเหมือนว่าจะต้อง มันที่พี่หนุ่มพูดคือมันมีเรื่องของหลักกฎหมาย
อ่ะถูก
ด้วยก็คือทำใน
อืม
ให้อยู่ในระบบ
ว่าอันนี้คือมันเป็นระบบที่ถูกกฎหมายหรือเปล่า
ก็คือ มีค่ะมันมีเพียงว่าต้องดูว่าของแม่ตั๊กเนี่ยถูกระบบหรือเปล่า
ทำแบบไหน
ทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ในการยกตัวอย่างของเราอย่างที่บอกอะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาตกลงหรือว่าทำระบบแบบไหนอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไป
เดี๋ยวนะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องออมแบบนี้ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับการที่เราออมเองแล้วเราก็ดูราคาแล้วก็เออราคาลงเมื่อไหร่เราก็ซื้อ
ถ้าไม่ออมก็ไม่มีวันได้ใส่แม่เพราะว่าไม่มีวันที่เราจะมีเงินถึง40,000
เอาก็นี่เราก็ผ่อนกับเขาก็
ก็เรามีแค่เงินผ่อน
เราไม่ได้มีเงินสด
เราไม่มีงานไม่มีทางที่ว่าต่อให้วันนี้ทองจะเหลือ30,000แพทก็ไม่มีทางที่จะมีเงิน
ก้อน
30,000น่ะเพื่อไปออกเพื่อไปดึงทองออกมา
แต่วันที่เราเริ่มผ่อนเราก็ยังไม่ได้ทองนี่
อย่าง
ยังแต่จะให้เอา30,000ไปเลยไม่มีจริงๆแต่มันจะมีสักวันหนึ่ง
ที่จะถึง
ที่จะถึงแล้ววันนั้นเราจะได้ทอง
อ่ะสมมติ 3 เดือนแล้วเราถึงแล้วเราเก็บเอง แล้วก็คือเผื่อว่ากลัวราคาทองมันขึ้นไปแล้ว
ถูกต้อง
ใช
เหรอ
ค่ะ
่
อืมมันก็ไม่ขึ้นลงเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
เร็วค่ะพี่แอฟ
คือเอาอย่างนี้
เร็วแต่มันไม่ต่างกันมากหรอก
ประเด็นคือเราเข้าใจที่พี่แอฟกำลังอธิบายก็คือ
ใช่ว่าก็ออมไปเองก็เอากระปุกมาอันนึง
ก็เก็บไว้เองสิจริงๆอ่ะเราเก็บเองได้แต่
มันไม่ได้เหมือนหุ้นที่แบบ
ใช
โอ้โหขึ้นลงแบบเยอะขนาดนั้น
่ แต่พอบางคนเนี่ยพี่แอฟคือเขารู้สึกว่าอ่ะ มันเหมือนกับว่า เราไปฝากเงินธนาคารคล้ายๆว่าเอาล่ะมันเป็นแรงจูงใจฉันต้องมีเงินไปฝากเพราะจะได้ทองอันนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราคิดเหมือนกันหมดเลยว่าฉันก็เก็บเงินให้ได้40,000 สิ
นั่นล่ะ ใช่
แล้วค่อยไปซื้อที่ร้านสิ
ใช
เออแล้วถึงอะไรก็ใกล้ๆก็ดูจังหวะมันขึ้นลงอะไรนิดหน่อยก็อ่ะดูจังหวะ
่
แล้วเหมือนที่เราเวลาเราซื้อทองจำนวนเยอะๆอ่ะเราจะได้ใบมาจากร้านใหญ่ๆที่ได้มาตรฐานอยู่สมาคมทอง
ดีๆก็ซื้อไหม
นี่ก็เป็นคนที่ไม่เป็นไรค่ะอยากได้ของจริงกลับมาไว้กอดไว้ดู
เออเออเออ
คือเคยซื้อเป็นใบครั้งหนึ่ง
ไม่สบายใจเนอะ
ไม่สบายใจเลยทั้ง6 เดือนนั้นไม่เคยสบายใจเลย
มันแล้วแต่คนไง
ขอให้ได้เห็นขอให้ได้จับเออเนื้อของเออ
โอ๊ยมันเป็นกระดาษอ่ะ คิดนอนคิดทุกคืน ใช่แล้วซื้อร้านถูกต้องตามกฎหมายได้มาตรฐานอยู่เยาวราชร้านใหญ่เลย
อืม
อุ้ยมันเป็นกระดาษอะทำยังไงดีเดือนที่6เอาตัดสินใจละพี่คะขอเป็นของมาดีกว่าค่ะ
เข้าใจเข้าใจความรู้สึก อุ่นใจกว่ามีอะไร
อุ่นใจ
อ่
แบบ
พอได้ของมาใช่ไหม
เนอะมีอะไรก็
า
พอได้ของมา
ทำได้เลย
มีความสุขแล้ว
เอออุ่นใจเข้าใจที่สุด
ได้นอนกอดได้นอนกอดอย่างเงี้ย
แต่เข้าใจ
คือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะบางทีเขาซื้อจำนวนเยอะๆเขาก็ไม่รู้จะเอากลับมาเก็บไว้ที่บ้านยังไงก็
ไม่รู้จะเก็บแล้วต้องไปบางคนซื้อเยอะก็ต้องไปเปิดเซฟที่ธนาคารเสียค่าเช่าเซฟต่อเดือนไปูอีก
ใช่ถ ก
เอ
ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราบอกตรงๆเลยนะ
อ
เก็บหอมรอมริบด้วยตัวเองให้เงินมันถึง
อืม
กั้นใจใส่ไอ้ที่มันแคะออกมาไม่ได้
อืมอืม
ถึงเวลาทุบแล้วไปซื้อทีเดียวได้มาใส่เชิดชูเลยดีกว่า
เอออุ่นใจกว่าดีกว่าไปแล้วมีปัญหาระหว่างทางแบบเนี้ยเอาเราผ่อนไปแล้ว
ใช่หรือถ้ามันกลั้นใจไม่ได้พ่อจ๋าแม่จ๋าไปที่เพจไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
อืม
400เส้นละ10 บาทก็มี
จริง
ใส่แล้วไม่เขียวคอไม่ดำก็มี แบบนั้นสบายใจดีกว่า
ไม่แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวตอนนี้คนจะกลัวเรื่องการซื้อของออนไลน์เนาะจริงๆร้านค้าออนไลน์ได้มาตรฐานมีเยอะแยะ
โอ้เยอะ
แล้วก็เจ้าของร้านทองจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีอยากเข้าถึงลูกค้า
อืมก็เลยต้องมีช่องทางออนไลน์
มันต้องมีช่องทางเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนน่ะบางทีอ่ะพอข่าวนี้ออกมา ตอนนี้หลายๆคนก็ไม่กล้าซื้อทองในออนไลน์ทั้งที่ร้านนั้นน่ะอาจจะเป็น
ระดับมาตรฐาน
ขายมานานเพียงแต่ว่าเราทางร้านบางทีเขาแค่ไม่กล้าที่จะ วันๆเหมือนต้องนั่งรอลูกค้าเดินมาหา
อืม
เขาแค่อยากจะมีหนึ่งช่องทางในการที่จะแบบเข้าถึงลูกค้าเพียงแต่ก็อาจจะต้องเลือกร้านดูในส่วนของหลายๆอย่างให้มันครบ
ทำโซเชียล โอ้เดี๋ยวนี้ หลายๆแบรนด์เองแล้วก็หลายๆร้านเองคือร้านทองจริงๆเลยนะเขาก็ออกมาขายเพราะว่า บางทีรุ่นลูกเขาก็บอกอ่ะแม่ก็ต้องมาออนไลน์
ใช
แม่ก็มาแม่พอแม่มาออนไลน์แม่ก็มาไลฟ์ขายฉันหลายร้านร้านที่รู้จักเยอะเขาก็ต้องมาออนไลน์เพราะว่า
่ ใช่
การที่จะนั่งรอลูกค้าเดี๋ยวนี้ร้านทองก็เยอะ เธออัพไปแถวบ้านฉันน่ะตลาดห้วยขวางเงี้ยสมมุติเนี้ยเธอมีเป็นสิบร้าน
ใช่
ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นจะนั่งรออย่างเดียวก็ไม่ได้ขนาดงัดกลเม็ดคือแจกตุ๊กตาตัวใหญ่เท่าคนเลย
อืม
บางทีอะเธอ
อืม
เดี๋ยวนี้ร้านอะ เลิศนะคือสมมติว่าซื้อ1 บาทขึ้นไปบริการส่งถึงที่พร้อมของกำนันอะไรเงี้ย
อ
ก็จะมีแล้วแต่โปรโมชั่น
ื ม